สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ค่ะทุกคน เปิดคลิปด้วยวิวบรรยากาศสวยๆนะคะ ข้างหน้าต่างบ้านคุณลุง เดี๋ยวจะให้ดูวันนี้คุณลุงทำอาหารเช้าให้ทานนะคะวันนี้ไม่ใช่วันเกิดคุณลุง <laughs> สวัสดีครับคุณลุง โมซีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ดูสองพ่อลูกนั้นทำอะไรนั่งรอกิน breakfast ป๊าป๊า ดูน้องอนาโซเฟีย บรรยากาศดีมากดูน้องแจ็คกี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูน้องแจ็คกี้นะ น้องแจ็คกี้หายไปไหน น้องแจ็คกี้ไม่อยู่แล้วเมื่อคืนทุกคนขา จะบอกอะไรให้เมื่อคืนนี้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเห็น เขาเรียกอะไรแสงเหนือค่ะทุกคน เนี่ยเมื่อคืนจอยยืนถ่ายตรงนี้นะแล้วก็มันจะเห็นแสงเหนือตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้เนาะ แต่เมื่อคืนเนี้ย มันเห็นชัดมาก อากาศติดลบ17-18 องศาเมื่อคืนเนี้ย แล้วจอยก็เดินออกไปเนาะกะว่าจะถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูแต่ จอยตั้งกล้องไม่เป็นค่ะทุกคนมันมืดมากเลยได้แต่ภาพนิ่งมา เดี๋ยวจะ รวมภาพนิ่ง ภาพแสงเหนือให้ดูนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ วันนี้มาทักทายคลิปสั้นๆตอนเช้าๆนะคะทุกคนเดี๋ยวจะรวมภาพ แสงเหนือให้ดูนะคะทุกคน บายบายค่ะฮาเด บรรยากาศตอนเช้าๆที่บ้านคุณลุงค่ะ บรรยากาศดีมาก สวัสดีตอน สองทุ่มสี่สิบห้า ค่ะ กำลังจะออกไปดูแสงเหนือกันนะคะเพื่อนๆค่ะกำลังแต่งตัว ออกไปดูแสงเหนือกันค่ะ ไปเลยไปดูแสงเหนือกันนะคะ <laughs> วันนี้น้องโซเฟียได้ชิ้นเรือใหม่ <laughs> ไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บ
Mamma,
ฮะ Er det nordlys? ดูนะคะทุกคนว่าจะมีไหม Hva det var? Ingen.
Er ikke det nordlys?
Nei, det er ikke nordlys.
Hvor man kan se da?
Det er bare månen. Da er den flagrer den på himmelen.
โอ้
Enten er det bare en sky der, eller så er det fly som er der. Nei.
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะทุกคน
Det er kjempeklart, men ikke noe. Nei. Det er bare stjerna som blinker.
Skal vi se, vent litt.